ส่วนมท.1ฮะคุณอนุทินชาญวีรกุลก็ยืนยัน ว่าเมื่อมีข้อมูลจากฝ่ายความมั่นคงยืนยันการไฟฟ้าภูมิภาคก็ต้องดำเนินการอยู่แล้ว
แต่ทีนี้เนี่ยขั้นตอนเนี่ย ก็ต้องไปลงพื้นที่มาพื้นที่ก่อน
เร็วที่สุดฮะ
แต่ทีนี้เนี่ยขั้นตอนเนี่ยก็ต้องไปลงพื้นที่มาพื้นที่ก่อน แล้วกว่าจะเข้าครม.อีกมันจะช้าไปไหมคะ
การขายไฟเนี่ยมันมีสัญญาอยู่ ยังไงก็ตามก็ต้องมียื่นโนติสซึ่งผมคิดว่าวันนี้มันไปไกลแล้วล่ะ และผมคิดว่าทุกฝ่ายทุกหน่วยงานก็คงจะเร่งแล้ว ผมเชื่อว่ากระทรวงต่างประเทศก็น่าจะต้องแจ้งไปทางพม่าแล้วล่ะว่าถ้ามันมีเหตุอย่างนี้จริงเนี่ยก็เตรียมตัวไว้เลยนะถ้าเกิด มันมีการกระทำผิดจริงเนี่ยทางประเทศเพื่อนบ้านก็คงจะต้องหาแหล่งมาทดแทนพลังงาน เพราะว่าถ้าเกิดทำผิดจริงแล้วมันเกิดความเสียหายต่อประเทศไทยยังไงเราก็จ่ายต่อไปไม่ได้อยู่แล้วมันเขียนอยู่ในสัญญาชัดเจนอยู่แล้ว
แต่ประเด็นตอนนี้ก็คือ
แต่ว่ามันต้องมีการยืนยันก่อนตรงนี้มันมีแต่ข้อมูลคนนู้นพูดทีคนนี้พูดทีแต่มันไม่ถ้ากระทรวงมหาดไทยหยุดจ่ายแล้วก็ไปปั่นไฟใช้เองในบ้านของเขาเชื้อเพลิงเขาเราไปเกี่ยวอะไรล่ะเราก็ไม่เกี่ยวแล้ว
คือตอนนี้เนี่ยมหาดไทยพร้อมที่จะ
พร้อมสับสวิต
ร่วมมือสับสวิตเลย
พร้อมไม่ใช่พร้อมต้องให้ความร่วมมือ
รอนายกรัฐมนตรีสั่งมา
ไม่ใช่รอนายกรัฐมนตรีรอหน่วยงานที่ ไม่ต้องไปถึงท่านนายกหรอกก็หน่วยงานที่ ไปทำข้อตกลงไว้ ว่าขอให้ การไฟฟ้าภูมิภาคขายไฟไปถ้าแจ้งมาบอกว่าต้องหยุดเราก็หยุด
ก่อนหน้ารัฐมนตรีบอกว่าพอถามไปมันก็เป็นคำตอบมันก็เป็นสายลมแต่ตอนนี้คือ
ก็ ตอนนี้ก็เริ่มมีการตอบสนองขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนยืนยันมาว่าได้มีการกระทำผิด อย่างที่ถูกกล่าวอ้าง อย่างที่ถูกกล่าวหามานะครับแต่ถ้าเกิด
นี่ก็ให้สัมภาษณ์นะฮะในขณะที่การประชุมเนี่ยก็ให้ข้อมูลกับการไฟฟ้าภูมิภาคไปแล้วก็อย่างที่มท.1บอกแล้วก็ย้ำเลยนะว่าไม่ต้องถึงนายกแพทองธารเอาแค่หน่วยงานความมั่นคงยืนยันกับการไฟฟ้าภูมิภาคจัดการแล้ว
อืม
เป็นไปตามสัญญา
ค่ะ
นะ